สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ Runner's Journey ตอนที่ 117 นะครับ อยู่กับผมหนุ่มนะครับ Runner's Journey นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับSoundCloud Spotify Podbean แล้วก็ YouTube ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Podcast นะครับ เรามาถึงตอนที่ 110 10 10 10 16 เมื่อกี้พูด 16 17 นะ นั่นแหละ ก็ มาคุยกันสบายๆนะครับกับสถานการณ์โควิด -19 นะฮะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 117 นะ ตอนนี้ตอน 117 โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเกี่ยวกับ work from home ไม่รู้ว่ามีใคร work from home บ้างนะ ส่วนผม work at home มานานแล้วออกจากงานประจำมาจำได้ว่า ปี 18 นะฮะ 18 พฤษภานะครับ พฤษภาเนี่ยก็ออกมาจากงานเลย แล้วก็ ตกงานอยู่จะเรียกว่าอะไรตกงานอยู่ประมาณ 3 เดือนมั้งนิ่งๆนะทำเพจอย่างเดียวไม่มีงานเลยนะ ก็เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตนะฮะก็ จนอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ในวิกฤตนั้นมีโอกาสนะครับก็ สำหรับคนที่ work from home ช่วงนี้ก็สู้ๆนะครับให้กำลังใจวันนี้มันมีเทคนิคนะฮะ9วิธีที่ทำให้ทำงานจากบ้านยังไงให้ work นะครับใครที่กำลัง work from home อยู่ผมว่าคุณเป็นคนที่โชคดีนะที่ ออฟฟิศให้ความสำคัญเนาะแต่ผมก็เห็นหลายที่ รู้มาจากหลายคนที่บอกว่าก็ยังทำงานตามปกติไปในที่ทำงาน ก็ไม่รู้ว่า นโยบายเป็นยังไงเนาะแต่ว่า work from home นั้นดีอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเป็นการมาตรการที่แบบเข้มงวดเข้มข้นนะ แล้วก็ควรจะทำนะควรจะทำ เพราะว่าถ้าเราทำงานจากที่บ้าน ได้อย่างมีประสิทธิภาพเราก็สามารถ รันงานต่อไปได้อย่าง มีประสิทธิภาพได้เช่นกันวันนี้ คุณกำลังโชคดีที่อยู่ในเซฟโซนนะในที่ที่ปลอดภัยเราก็จะได้ประสบการณ์ใหม่จากการทำงานและนี่ก็คือคำแนะนำ9วิธีที่จะทำให้ work from home นั้น work นะฮะ เรามาที่ข้อแรกนะมีทั้งหมด9ข้อนะอันนี้ผมเรียบเรียง แล้วก็รวบรวมจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ทำจริงๆนะจาก work at home มา2ปีนะ พฤษภานี้จะครบ2ปี2ปีไหม19 1 18ทั้งปีเนาะ18ทั้งปี19นะ แล้วก็20จะครบ3ปีแล้วเหรอ เฮ้ยจริงดิ ครบ3ปีว่ะ ผมออกจากงาน118นะกลับมาจาก สเปนจำได้ใช่ไหม เดี๋ยวกินกาแฟแป๊บหนึ่ง ขออนุญาตกินกาแฟนิดนึงนะ กาแฟอเมริกาโน่นะไม่หวานพยายามจะลดน้ำหนักอยู่โอเค ถึงไหนเนาะถึงที่ว่าผมออกจากงาน18พฤษภาเนาะพอ19พฤษภาก็จะครบ1ปีเนาะพอ20พฤษภาก็ครบ2ปีโอเค2ปีนะ2ปีที่ work at home มันให้ เทคนิคอะไรมาบ้างนะข้อแรกนะ ใส่ชุดโปรดนะ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดนะที่จะได้ทำงานแล้วก็ได้ใส่ชุดโปรดชุดอะไรก็ได้อยู่บ้านขาสั้นเสื้อยืดกางเกงนอนชุดวิ่งอะไรที่เราอยากใส่แล้วเราโดนนายด่าเมื่อก่อนผมแบบเป็นคนบ้าๆบอๆนะใส่กางเกงขาสั้นไปทำงานเนี่ยแต่ว่าผมทำ production เนาะ มันก็จะแบบแต่ด้วยความที่เราต้องพบผู้ใหญ่เข้าประชุมเข้ากับนายเงี้ยก็มักจะโดนด่าประจำว่า ใส่ขาสั้นอะไรเงี้ยก็เป็นคนแบบไม่รู้กาลเทศะก็เข้าใจยอมรับผิดโดยดีนะ และนี่คือโอกาสอันดีที่คุณจะได้แบบว่าแต่งตัวแบบอะไรก็ได้นะสบายๆเลย แต่ข้อระวังเนาะ ข้อระวังก็คือการ ตอนประชุมออนไลน์เนี่ยเปลี่ยนเสื้อหน่อย ไม่ใช่เอาชุดอะไรก็ได้มาใส่เดี๋ยวประชุมออนไลน์ที่มีนายอยู่เดี๋ยวจะซวย นึกออกไหม ใส่ก็เอาให้มันสบายๆแต่เอาให้ไม่ให้มันแบบ ไม่ถูกกาลเทศะจนเกินไปนักเนี่ยเราทำงานร่วมกับคนอื่นอ่ะก็ต้อง นิดนึงนะแต่อย่างผมก็ ไม่ใส่กางเกงอะไรเงี้ยใส่แต่เสื้ออะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่เราไม่มีใครเห็นเราก็ทำงานของเราไป นะฮะใส่ชุดโปรดนะเป็นโอกาสอันดีเราได้ทำอะไรสบายๆทำอะไรที่ชอบที่เราชอบอ่ะ มันก็ fulfill อ่ะมันก็เติมเต็มอะเนาะเติมเต็มเราก็ได้ทำงานแบบ happy มีความสุขนะจะใส่ชุดปั่นจักรยานทำงานก็ได้แล้วแต่จะใส่ชุดวิ่งก็ได้ใส่ชุดไตรใส่ชุด ใส่ชุด trail ก็ได้เรื่องของเรานะใส่จะเป้น้ำทำงานก็ได้ กูอยากใส่ใส่ไปเลยนะโอเค นี่คือเอาแต่ใจตัวเองสุดๆนะฮะใส่ชุดโปรดอย่าไปเครียดนะโอเคอยู่บ้านละ ทำอะไรก็ทำนะข้อ2โต๊ะอุปกรณ์ต้องพร้อมเราต้องเซตโต๊ะนะเซตที่ทางของเรานะเหมือนลงหลักปักฐานมีโต๊ะมีคอมแล็ปท็อปอะไรก็ว่าไปอุปกรณ์ กระดาษที่ตัดนู่นนี่อะไรเงี้ยเซตอย่าให้มันแบบหายาก ให้มันใกล้มือเนาะไม่ต้องแบบว่าเซตถึงแบบฮวงจุ้ยขนาดแบบหงแดงเต่าดำเสือขาวมังกรเขียวอะไรขนาดนั้น นึกออกไหมไม่ต้องแบบว่าซ้ายสูงขวาต่ำหรือข้างหลังอ๋อแต่ว่าการจัดโต๊ะนั้นสำคัญตรงที่ว่าให้มัน เอาหลังพิง เก้าอี้เนี่ยมันต้องเก้าอี้มันต้องพิงผนังพนักอ่ะอย่าหลังลอยหลังลอยคนเดินผ่านตกใจนู่นนี่ใช่ไหมฮะแล้วก็เราต้องนั่งให้ตรงข้ามกับประตูอย่าแบบว่านั่งบังประตูหรือเอาหลังหันบังประตูให้ คือมันต้องมีฮวงจุ้ยนิดนึงอะแต่ความหมายคือมันไม่ต้องเป๊ะไม่ต้องจริงจังไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นเนาะโอเคก็จัดโต๊ะอุปกรณ์ให้พร้อมเนาะโต๊ะโล่งๆนะแนะนำความโล่งของโต๊ะไม่มีอะไรโล่ง สมองก็จะโล่งว่างไม่มีอะไร <laughs> สมองไม่มีอะไรเลยตอนนี้ โอเคโต๊ะโล่งโต๊ะว่างอุปกรณ์พร้อมพร้อมทำงานนะ ข้อ3เพลงมานะเพลงเนี่ยสร้างบรรยากาศได้แต่บางคนที่ไม่ชอบฟังเพลงหรือแบบมันกวนสมาธินะแนะนำเป็นเพลงบรรเลงเนาะเพลงบรรเลงนิ่งๆเบาๆอาจจะไม่ต้องแบบว่า เป็นเพลงออเคสตราสกอร์โซนาต้าหรือแบบ บาร์ก หรืออย่าง รักมานิคอฟอะไรเงี้ยก็จะยากไปมันซับซ้อนไปเนาะเอาแบบ ดนตรีแบบเสียงธรรมชาติก็ได้ ดนตรีแบบเสียงธรรมชาติให้บรรยากาศในห้องมันเพลินเนาะ ยามที่ใช้ความคิดต้องใช้เปิดเพลงแบบนั้นสร้างบรรยากาศสร้างอารมณ์ให้ทำงาน ส่วนเพลงยามบ่ายเนี่ยแนะนำเป็นเพลงตืดๆนะเพลงแบบคึกคักคึกคักมันจะได้ไม่ง่วงเนาะแต่อย่าเอาเพลงแบบสวดเพลงอะไรเดี๋ยวหลับยาว นะหรือบ้านไหนเนี่ยมีสมาชิกเยอะคือทุกคน work from home ปรากฏว่าสมาชิกที่บ้านเนี่ยเยอะทุกคน work from home work at home กันหมดนะมันก็จะมี ก็กลายเป็นว่าเหมือนเซตออฟฟิศใหม่ที่มีคนหลายคนมี แล้วช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมใครมีลูกเนี่ย โอเคแนะนำเลยครับว่า ใช้หูฟังตัดเสียงเนี่ยตัดเสียงสมาชิกในบ้านที่รบกวนอยู่แน่นอนเด็กเล่นเกมแม่บ้านกำลังล้างจานทำความสะอาดหรือจัดของนู่นนี่ นะเราทำงานหรือ มันจะมีสมาชิกเยอะเพราะฉะนั้นหูฟังนะหูฟังที่ตัดเสียงได้แนะนำนะมันมีประโยชน์จริงๆผมเคยใช้แล้ว แล้วก็โอ้โหสบายสบายหูมากแล้วก็ทำงานได้อย่างมีสมาธินะ โอเคข้อที่4นะการงีบ คือตอนเราอยู่ที่ออฟฟิศเรางีบไม่ได้ถูกไหมกินข้าวเสร็จนะมันจะง่วงนะ จริงๆมันควรจะงีบนะเหมือนคนฝรั่งเศสเหมือนคนลาวอะไรเงี้ยคือเขางีบนะมันได้ประโยชน์นะหรือพวกสเปนเงี้ยงีบ ผมเนี่ยตั้งแต่ออกจากงานประจำ มาทำงานบริษัทตัวเองนะมาทำบริษัทตัวเองผมจะงีบช่วงบ่ายนะหลังทานข้าวมื้อกลางวันผมก็จะงีบประมาณ15นาที30นาที ไม่เกินนั้น มันก็จะ ตื่นมาจะสดชื่นเหมือน refresh เหมือน reboot ใหม่ reboot ใหม่ให้เหมือนเซตวันใหม่ขึ้นมาตื่นมามันจะสดชื่นนะ แล้วเพราะว่าถ้าเราอยู่ออฟฟิศเราจะงีบไม่ได้นายด่านายไม่เข้าใจ นะฮะ แต่ว่าอย่างงีบนานเกินไปงีบนานเนี่ย มันจะล้าสมองมันจะมึนงงนะ15 นาที15 นาทีไม่เกินนั้น20 นาทีก็ตื่นมาทำงาน มันก็จะตรงกับเวลาที่แบบคนอื่นเขาเข้างานพอดีอ่ะคือต่างคนต่างอยู่บ้านใช่ไหมตอนบ่ายบ่ายกว่าๆขึ้นมาทำงานกันต่ออะไรเงี้ย แนะนำก็คือจิบกาแฟนะจิบกาแฟก่อนงีบตื่นมามันก็จะดีดพอดีเลยอันนี้แบบเป็นเคล็ดลับนะเหมือนแบบไปวิ่ง trail วิ่ง trail แบบ วิ่งข้ามคืนนะจิบกาแฟแล้วก็นอนงีบ10 นาที5 นาที10 นาที ตื่นมามันก็จะเด้งขึ้นมาพอดีนะฮะ จิบกาแฟแล้วก็งีบนะครับ ส่วนคนที่แบบไม่คุ้นกับการจิบกาแฟไม่แพ้กาแฟก็ไม่ต้องจิบก็อาจจะนอนแล้วตั้งนาฬิกาปลุกลองดูทำทุกวันทุกวันมันก็จะตื่นขึ้นมาสดชื่นผมแนะนำเลยการนอนกลางวันเนี่ย work จริงๆนะครับ ข้อที่ 5 ให้ทำงานเป็นเซตๆนะสมมติตื่นมาเนี่ยตอนเช้าเนี่ย เลือกงานยากๆไว้ตอนเช้าใช่ไหมเพราะว่าคนอื่นยังไม่ตื่นหรือมันจะมีสมาธิมันสมาธิมา มันจะ productive ช่วงเช้าอ่ะเช้าสมองโล่ง นะแล้วก็ทำกำหนดงานกำหนดเนื้องานให้เป็นเซตๆแต่ละงานมันอาจจะใช้หลายเซตเนาะเช่นงานยากคำนวณหรือครีเอทีฟหรือต้องสางงานที่มัน งานบัญชีงานเอกสารอะไรเงี้ยแต่แนะนำว่าให้ทำเป็นเซตคือเหมือนลงคอร์ดอ่ะ จะลงคอร์ดก็ได้เป็นเซต10เซต3เซต4เซต ทำแล้วหยุด ลุกขึ้นขยับ ย้ายไป นะทำเสร็จท่อนนี้ลุกขึ้นไปรับล้างจานทำเสร็จท่อนนี้ ช่วงนี้ ครึ่งชั่วโมงไปรดน้ำต้นไม้ทำเสร็จอีกครึ่งชั่วโมงไป เล่นกับหมาอะไรอย่างเงี้ย ทำเป็นเซตๆหรือจะทำเป็น tempo ก็ได้45นาทียาวแบบทำแบบเข้มข้นลุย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  ทำ tempo นะแต่อย่าทำแบบ long run หรือ LSD long slow distance ก็คือช้ายาวแล้วก็ไกลเยอะช้ายาวเยอะ งานสุมแบบช้าๆทำก็ทำช้าไม่ productive ทำช้าแก้ไปแก้มาย้อนไปเยอะ แล้วก็ทำแช่อยู่นั่นน่ะพอช่วงชั่วโมงที่2เริ่มอึนเริ่มงงว่าไอ้ที่เราทำนี่เราทำอะไรกันอยู่อ่ะนะพอชั่วโมงที่3เริ่มไม่ได้ละง่วงด้วย สมาธิลอยหลุดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น long run สำหรับการทำงานไม่ work นะ ควรจะทำเป็นเซตเซตทำเสร็จท่อนหนึ่งไปทำอย่างอื่นทำเสร็จท่อนหนึ่งไปทำอย่างอื่นแล้วที่สำคัญคืออย่านั่งโต๊ะนาน ผมมีเก้าอี้แนะนำก็คือไม่ใช่เก้าอี้มีโต๊ะแนะนำก็คือโต๊ะที่มันเป็นแบบปรับแบบไอ ปรับขึ้นลงได้ ก็คือจริงๆแล้วคุยกับหมอกายภาพบอกเขาบอกว่า มันไม่ได้สำคัญที่ว่ายืนทำงานจะ work กว่านั่งทำงาน ความสำคัญคือ อย่าทำในท่าเดิมๆนานนะอันนี้คือหัวใจอย่าแช่ ในท่าเดิม เพราะฉะนั้นการที่มีโต๊ะที่แบบนั่งได้นะปรับ แล้วก็ลุกขึ้นยืนทำงานได้นะ แล้วก็ปรับคอมให้อยู่ในสายตาเนาะระดับสายตาอย่าก้มอย่างเงยเดี๋ยวคอมีปัญหา อันนี้ดีไปซื้อโต๊ะมาลงทุนนะ ก็แพงนะแต่ว่า มันก็น่าจะถูกกว่าผ่าตัดหลังนะนึกออกไหม ลองไปคิดดีๆนะ ปรับนั่งเสร็จปุ๊บก็ปรับลุกขึ้นยืนนะแล้วก็ปรับท่าของแขนให้ดีมันก็จะไม่เมื่อยไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะ ไม่บาดเจ็บจากการทำงานนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้บาดเจ็บจากการออกกำลังกายหรอกบาดเจ็บจากการทำงานเป็นหลักนะฮะก็นั่นแหละหรือจะทำอย่างนี้ก็ได้มันมีสมาร์ทวอทช์ ที่ใส่แล้วก็จะมีจับความเคลื่อนไหวนะว่าเรานั่งนานไปแล้วมันก็จะตั้งเตือนผมเคย มันเด้งขึ้นมาบอกนั่งนานไปแล้วให้ลุกขึ้นยืนให้ลุกเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบอกอันนี้ก็ดีใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะช่วยเตือนให้เราขยับเวลาเรานั่งนานๆอันนี้ดีมาก นะฮะทำงานเป็นเซตๆนะทำงานเป็นเซตๆนะฮะกำหนดเวลากำหนดเนื้องานให้เซตเซตเซตไม่เสร็จก็หยุดนะแล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นแล้วก็ทำมาเซตใหม่นะ ข้อที่6มีเวลาคัทออฟให้กับแต่ละชิ้นงานนะคือการทำงานทำให้เหมือนโรงงานวิ่งนะวางเป้าหมายกำหนดเป้าหมายกำหนด target คุมเวลามีการตัดตัวนะมีเวลาตัดตัวแต่ละจุดของงานนะ อย่างงานยากเนี่ยก็อาจจะให้เยอะหน่อยสมมุติ station นี้ ขึ้นเขา5โลอย่างเงี้ยก็ให้เวลาเยอะหน่อย2ชั่วโมงอะไรเงี้ย อันนี้แฟลตเรียบง่ายนะก็กำหนดให้มันสั้นหน่อยเพื่อคุมเวลาไม่ไหลเพื่อจะได้เอาเวลาไปทำงานยากๆคือการกำหนด cut off เนี่ยจะทำให้งานไม่คั่งไม่ค้าง ไม่แบบว่ามี buffer time ที่แบบพอดีพอดีไม่แบบว่าโหงานแรก ล้นมางานที่2ในช่วงบ่ายอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เสร็จคือมันจะทำให้เราไปต่อเคลียร์เป็น station เคลียร์เป็นฐานเคลียร์เป็นจุดไป เคลียร์เป็นแต่ละ aid station ไปให้มันจบวัน อย่างมีคุณภาพเข้าเส้นชัยของวันนั้นๆได้นะฮะมี cut off นะ cut off ของแต่ละชิ้นงานเวลากำหนด ข้อ 7 อันนี้ก็สำคัญ คือในวันหนึ่งเนี่ยอย่าใส่ปริมาณงานลงไปเยอะจน overtrain บางทีงานเยอะเกินไปเราคิดว่าเอาอยู่นะแต่เราประเมินไม่ได้ว่าโอเคงานนี้มันยากนะมันอาจจะต้อง ให้เวลากับมันเยอะ เราก็ลดปริมาณของงานอื่นๆลงไปทำวันอื่นนะฮะ จับยัดมาหมดในวันเดียวเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ให้ลองกำหนดจำนวนปริมาณที่สะท้อนกับความเป็นจริงนะ ให้ใส่งานยากสลับกับงานง่ายเนาะอย่าไปใส่งานง่ายแบบแน่นจนเยอะมันง่ายก็จริงแต่มันเยอะ ก็ไม่ work หรือเอางานยากมารวมกองกันมันก็ล้ามันก็ท้อเช่นเอาเขามา หรือมดใส่กำหนดเส้นทางวิ่ง trail เงี้ยขึ้นเขาเสร็จแล้วขึ้นเขาอีกขึ้นเขาอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องใส่ทางลาบหรือทางลงเขาหรือแฟตเข้ามาช่วยให้งาน มันไม่เยอะเกินไปปริมาณที่ใส่เข้ามาในแต่ละวันให้กำหนดดีๆ ใช้วิธีนี้ลองในช่วงวันแรกๆเนี่ยสมมติวันนี้มี5งานมันต้องกำหนดตารางงานนะว่าเช้าจะทำวันนี้3งานบ่ายนี้2งานนะฮะ กำหนดดูแล้ววันอื่นๆเราจะรู้แล้วว่าอ๋อ เฮ้ย มันจะต้องมีช่วงวันนี้มีประชุม con call ว่ะ จะต้องมี con call ที่เราคุมเวลาไม่ได้จะต้องมีคนอื่นมาแทรกจะต้องมีคุยงานกับคนอื่น เราก็อาจจะลดเนื้องานลดปริมาณงานให้มันพอดีให้มันสะท้อนกับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นเนาะ ลองดูนะผมมั่นใจว่าการทำงานที่บ้านเนี่ยมันจะหนึ่งจะไม่โดนนายเรียกแบบพร่ำเพรื่อ แบบพอดีมันนายโมโหอันนี้ผมไม่ได้มีปัญหากับนายนะแต่โดย สถานการณ์จริงมักจะอย่างเงี้ยนายแบบมีนู่นนี่เรียกเพื่อนกวนชวนกินข้าวเมาส์ดารา เผลอๆเราอะอยู่บ้านเนี่ยไม่เจอใครมีสมาธิมี productive กว่าเห็นนะ จริงๆในต่างประเทศมีการ work from home กันมานานแล้วล่ะแล้วก็ลด การเดินทางลด การใช้ทรัพยากรในออฟฟิศนะก็สามารถ productive ได้นะแล้วก็ มันสามารถทำได้จริงนะฮะผมว่าผมตั้งแต่ work at home เนี่ยผมทำงานเยอะ ปริมาณเยอะกว่าที่บางทีเยอะเกินไปด้วยบางทีเยอะไปหน่อยนะฮะโอเคข้อ8อย่าลืมโหลดนะฮะ กองทัพเดินได้ด้วยท้องเวลากินต้องกินนะ เรา อยู่ในสถานการณ์ที่ไปกินนั่งกินร้านไม่ได้ละเนี่ยเราต้องใช้บริการจากการจัดส่งอาหารซึ่งดีตรงที่ว่ามันคุมเวลาได้มันจะมีแอปใช่ไหม Grab นะ Food Panda ส่วนใหญ่ผมใช้ Grab เนาะ คุมเวลาได้ค่อนข้างแม่นจะรู้เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมา เรารู้เลยว่าใช้เวลากี่นาทีสั่งปุ๊บเราก็ทำงานที่มันใช้สมาธิไม่เยอะสั้นๆ ทำระหว่างรอ Grab มาส่ง อันเนี้ยก็จะได้การคุมการบริหารการจัดการเวลาที่ดีนะแล้วก็ที่สำคัญคือความสำคัญคือนะอย่า เอาเวลาไปอยู่ในแอป เลือกอาหารเลือกเมนูนานนะ ควรจะเลือกแบบ ใช้เวลาตัดสินใจไม่นานไม่ใช่เพลินดูโอ้โหนั่นก็น่ากินนี่ก็น่ากิน เดี๋ยวจะ productive กับการ เลือกโหลดมากกว่าการ Work from home นะเลือกอาหารมากกว่าการทำงานไม่ใช่สั่งจนเพลินนะฮะโอเคนั่นคือการโหลดที่บ้านสั่ง Grab สั่ง Food Panda สั่งอะไรก็ว่าไปสั่ง Line Man อะไรก็ว่าไป ข้อ9นะฮะ ข้อ9 จง online ตลอดเวลาคือการทำงาน จากที่บ้านห่างกันเนี่ยห่างจากเพื่อนเนี่ยคือ มันต้องสื่อสารเนาะ อยู่ที่ออฟฟิศมันสื่อสารได้นะแต่อยู่ที่ทำงานมันต้องสื่อสารผ่านออนไลน์นะเพราะฉะนั้นเราต้องออนไลน์เสมอเชื่อมหากันไม่ขาดการสื่อสารระหว่างเพื่อนร่วมงานเพราะบางที งานเราเนี่ยเราทำคนเดียวได้แต่บางทีงานเพื่อนเนี่ยเพื่อนต้องพึ่งเราหรือเพื่อนต้องรอเรารอการสรุปจากเรานู่นนี่นะเพราะฉะนั้นมันต้องออนไลน์หรือการใช้แอปประชุมนะ ผมเคยใช้ Zoom นะคุยกับลูกค้านะคุยกับลูกค้าช่วงนั้นกักตัวไปประชุมไม่ได้ ก็ใช้ Zoom นะใช้ Zoom ช่วงนี้ไม่ได้กักตัวแล้วแต่ก็โดนกักตัวทั้งประเทศนะ ก็ใช้ Zoom ก็อะไรก็ว่าไปเพราะ Zoom นี่ดีนะ แชร์หน้าจอเราได้ present งานให้เพื่อนดูได้ให้นายดูได้เลยนะอยู่บ้านก็จริงนะแต่ว่าอย่าขาดการติดต่อจากที่ทำงานเพราะว่ามันก็คือเวลางานเพียงแต่ว่าเรา work from home นะครับท่องเอาไว้นะครับ ปลอนะฮะอย่าลืมเปลี่ยนชุดนอนตอนออนไลน์ด้วยนะฮะแล้วก็วิดีโอคอลนะฮะเน้นนิดนึง วิดีโอคอลเนี่ยมีความ real นะฮะ กล้องหน้าคอมเนี่ยจะสะท้อนหน้าคุณ หน้าคุณจริงๆเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละไม่ใช่เหมือนแอปผ่านแอปเนาะ ยกคอมสูงขึ้นมานิดนึงตอนจะออนไลน์นะกดกล้องลงมานิดนึงเพื่อให้หน้าดู real อันนี้จริงนะ เพราะว่าปกติแล้วจอคอมจะแบบพับใช่ไหมแล้วก็เสยให้เห็นอันนั้นนะ ใครรอดไม่รอดก็เทคนิคนี้ช่วยได้นะครับโอเคนั่นก็คือ9ข้อ 9 ข้อที่เราหวังว่าจะเป็นวิธีที่ทำให้พวกเรายังทำงานได้อยู่ ตราบใดที่มีงานนะฮะเกาะงานเอาไว้ จับงานเอาไว้ให้มั่นนะ ทำมันให้เต็มที่ ทำแบบว่าเหมือนวันพรุ่งนี้จะไม่มีงานทำฮะ โชคดีทุกท่านนะฮะกับสถานการณ์อย่างนี้ เราจะผ่านมันไปได้ มั่นใจใช้สติ ที่สำคัญคือวินัยของคนในชาตินั้นสำคัญนะฮะแล้วก็มันจะต้องเริ่มจาก ตัวเราแต่ละคน ทุกคนนะฮะวินัยเริ่มจากตัวเรา ไม่ต้องไป สนใจใครไม่ต้องไปด่าใครหรือเสียเวลากับการไปด่าทอนะ ทำของเราให้เต็มที่ทำงานของเราให้เต็มที่ดูแลคนในครอบครัวดูแลตัวเองให้เต็มที่ Runner Work from Home นะครับนั่นคือ9วิธีที่ work ยังไง จาก Work from Home ให้ work ขอได้รับความขอบคุณจาก Runner's Journey ขอให้มีความสุข กับการทำงานที่บ้าน สวัสดีครับ